โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมอ่า One Punch Man World กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเปิดในส่วนตัวของกาชานะครับน้องทัตสึมากินั่นเองเนาะเป็นในส่วนตัวของตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ตัวใหม่ ซึ่งผมดู skill แล้วแม่งโคตรโกง โคตรโกงเลยเหมือนน้องฟูบุกิเลยนะครับมี สอง สถานะก็คือสถานะตีธรรมดา แล้วก็ตอนเปิดบังไคนั่นเอง ที่โอ้โหตัวนี้คือเวอร์มากนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใช้ใบกาชาอะไรนะครับแล้วเราจะสามารถหาได้จากที่ไหนบ้างแล้วกันนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม One Punch Man World อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า One Punch Man World ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับโอเคมา อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนแล้วกันนะครับ เราเข้าไปที่เปิดกาชานะครับในปัจจุบันนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาหน้าจออันนี้หน่อยนะครับ พอดีลืมย่อหน้าจอโอเคลืมอ่ะโอเค ไปที่เปิดกาชาครับ สังเกตครับมาแล้วนะครับเนาะอัปเดตเร็วมากนะน้องทัตสึมากินะครับสังเกตระยะเวลาเนี่ยเหลือประมาณ สิบเจ็ด วัน แสดงว่าตัวนี้หมด สิบเจ็ด วันตัวใหม่มาแน่นอนอ่าถือว่าอัปเดตเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูเนี่ยมีทั้งตัวของตู้ rate การ์ด skill แล้วก็ตู้ rate ตัวละครเหมือนกับตอน ซี บี ที เป๊ะเลย ตัวของโซนิกก็มีแยกตู้เนี่ยแบบนี้เลยครับ ก็คือมีของตัวแล้วก็มีของการ์ด แล้วก็ rate up เนี่ยเราสามารถดูได้จากรายละเอียดนะครับ สังเกตครับอ่าพื้นฐานเนี่ยนะครับการได้รับระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยทั้งตัวละครแล้วก็การ์ดเนี่ยนะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่าแล้วก็ตัวนี้ครับโอกาสในการรับสมัครตัวละครนะครับรวมการันตีเนี่ยคือ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้นะครับโอกาสที่จะได้ตัวละครที่เป็น rate up เนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าจากโอกาสทั้งหมดนะคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าน้อยนะ ผมมองว่าถือว่าน้อยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าน้อยบางเกมเนี่ยส่วนใหญ่ rate up เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า เกลือพอสมควรนะครับเนาะ แล้วก็สังเกตครับ เราจะต้องใช้ใบกาชาที่เป็นใบกาชาที่เขาเขียนว่าเป็น limited คูปอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป๊ะเลยนะครับ เหมือนใน ซี บี ที เลย แล้วเราสามารถใช้เหรียญเงินเนี่ย สองพันหกร้อย เหรียญในการกด สิบ ครั้งได้ แล้วก็สามารถรับสมัครโดยการใช้ตัวของเหรียญเป็ดเนี่ยได้ด้วยเหมือนกันนะครับ รับสมัครพิเศษรายวันสามารถกดได้ครั้งหนึ่งต่อวันนะ ประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถซื้อใบกาชา limited ได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือเติมเงินนั่นแหละ สังเกตว่ามันจะมีตัวของแพ็กเกจตัวเนี้ยนะครับจำกัดการซื้อ หนึ่ง ครั้งก็คือ สามสิบ เหรียญเป็ดทองเนี่ยจะได้ใบกาชา limited สิบ ใบ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยผมยังไม่เห็นมันขายเลยนะ ขายแค่อันเดียวครับ ไม่แน่ใจว่าเขาบังคับให้ใช้แค่เหรียญเป็ดเงินหรือเปล่านะ เออ ผมดูแบบดูอย่างอื่นเนี่ยไม่เห็นเลยเห็นแต่แพ็กเกจนี้แพ็กเกจเดียวเลยนะ เผื่อใครแบบว่า เอ้ย มันมีที่ให้ซื้ออันอื่น ซื้อหน้าเว็บซื้ออะไรเนี่ย บอกหน่อยนะครับ พอดีผมแบบไม่ได้แบบติดตามอะไรเลย เพราะว่า โอ้โห มึงแพงเหลือเกิน โปรโมชั่นแม่งโคตรแพงครับ ดูแล้วเนี่ยไม่มีให้ซื้อแต่ว่าเราสามารถ drop ได้อยู่อันนึงก็คือกดไปที่ตรงมือถือนะครับ แล้วก็ไปที่ชื่อเสียงของกลุ่มนะครับ เราสามารถแลกได้จากพวกชื่อเสียงกลุ่มตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูตรงนี้นะครับ ชื่อเสียงกลุ่มตรงนี้ที่ให้เราอ่าเล่นในตัวของอ่าโรงหนังนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย นะครับ เราคุยกับพนักงานเนี่ย แล้วเรากดไปที่ร้านค้ากลุ่มเนี่ย มันจะมีให้แลกโดยใช้ เจ็ดร้อย แต้มในการแลกใบกาชา limited อ่าประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นใครอยากหาเนี่ยก็สามารถมาหาตรงนี้ได้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาก่อนแล้วกัน สังเกตว่าผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้าพัน นะ ผมเคยบอกเพื่อนๆแล้วเนาะว่าแนะนำว่าให้เก็บตัวของเหรียญเงินไว้สุดท้ายใช้เหรียญเงินเปิดจริงๆนั่นเอง แล้วก็ผมเห็นในกลุ่มซื้อขายมีคนเปิดไปแค่สี่โลได้น้องกูแบบเหลือเชื่อจริงๆนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยผมเปิดได้ประมาณ ยี่สิบ ครั้งเอง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดตัวนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ เปิดเพิ่มเติมด้วยแล้วกัน เพราะว่า มันต้องทำ quest ด้วย อ่ะเดี๋ยวลองเปิดนะครับว่าจะได้หรือเปล่า ดูสิ มับเข้าให้ อ่า โอเคไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะว่ามันมีแจกอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ขอดูหน่อย เอา มีการทดลองเล่นด้วยนะครับ ทดลองเล่นตัวละครน้องทัตสึมากินะ อ่า โอเค อันนี้คือผมได้เลือกการ์ด skill ระดับ เอส อาร์ เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับว่ามันมีให้รับอะไรเพิ่มเติมไหมนะ ไม่มีแล้ว ทำไมเกมแจกน้อยจังวะ อ๋อ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตัวนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค อ่ะ ผมได้ใบกาชาเพิ่มอีกหนึ่งใบแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดหน่อย อย่างน้อยก็เปิดได้นะครับ ตรงนี้ โอเค มา จัดไป ลุ้นหน่อยแล้วกัน คือมันทำให้เรา คือเกม เกมนี้มันทำให้เรารู้เลยว่าถ้าแสงมันเปรี้ยงลงมาเป็นสีทองคือจบนะครับ แล้วก็การการันตีเกมเนี้ยอยู่ที่ประมาณ อ่า หกสิบ ครั้งนะครับ โอ้โหเฮียแล้วได้ไรเดอร์ไลท์ใบขับขี่เย็ดเป็ด What the fuck ตัวแบบเติมเงินแล้ว เติมเงินครั้งแรกแจกฟรีตัว ตัวเนี้ยกูยังหลอนไม่พอนะแบบมึงอะไรของมึงเนี่ยนะครับ สีอะไรไม่อยากดู โอเคมา สีม่วงแน่เลยว่ะเฮียเออถือว่าเปิดเกลือไป Oh my god Holy shit เกลือจัด โอเค ได้การ์ดของอันนี้มา Golden Ball มาก็ดี อ่า แล้วก็สังเกตครับ คือเราเปิดไปเนี่ย เอ๊ะทำไมการการันตีมันยัง หกสิบ ครั้งเหมือนเดิมวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมยังไม่ได้ตัวละครระดับ เอส อาร์ เลยนะ ปกติมันต้องแบบ มันต้องลดนะ อ๋อ แสดงว่าเรากดไปแล้วเนี่ย ถ้าได้ตัวละครมันก็คือจะ reset แต่ว่าอันนี้คือผมยังไม่ได้ มันก็ยัง หกสิบ ครั้งเท่าเดิม หรือว่าผมต้องเปิดไปอีก สี่สิบ ครั้งเหรอ หรือยังไง เฮ้ยทำไมมันมันไม่กระเตื้องเลยวะ รับสมัคร หกสิบ ครั้งจากการันตี ปกติถ้าเป็นในเซิร์ฟ ซี บี ที เนี่ย มันจะลดนะครับ มันการันตี เก้าสิบ ครั้ง กด สิบ ครั้ง มันก็จะเหลือ แปดสิบ เหลือ เจ็ดสิบ เหลือ หกสิบ ไปเรื่อยๆ ทำไมรอบนี้มันไม่เห็นเลยวะว่าเราจะการันตีเท่าไหร่ เออ แต่ช่างมันครับ ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวมาเปิด อันนี้คือทีเด็ดของเรานะครับ ทีเด็ดของเราคือตรงนี้ ไม่อยากดูอ่ะคิดขอเหอะ กูแยก กูไม่อยากเติม สามพัน สี ไอ้เหี้ย Holy shit แม่งเอ้ย มัน มันเห็นไปเลยอ่ะนะครับ คือมันเห็นไปเลยอ่ะ โอ้โห เหลืออีกประมาณ สี่สิบ เอง หาได้จากไหนวะเนี่ย อ่า แพ็คฟรี มีไหม โอ้โห โอเค อ่า ได้เจนอสซ้ำมาแล้วนะผมอ่ะ ผมได้เจนอสซ้ำมาแล้ว แล้วก็อันนี้ อ่า โอเค รับของไปหน่อย มีไหมอ่า นี่ อีกสี่อีกสิบเหรียญน่ะ อย่างน้อยเอาให้ได้ อ่า โอเค เยี่ยม ได้แล้วครับ ครบแล้ว โอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆว่ะ ทำไมมันเกลืออย่างนี้วะ ถ้าเราอยากได้ทัตสึมากินี่คือเราต้องต้องรีไอดีใหม่ปะวะ แต่ว่าไอดีนี้มันก็ดีแล้วนะ โอ้ย สักตัวหน่อยพี่ โอกาสออก มึงก็แบบว่า ศูนย์จุดหก อ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอาหน่อยไหมได้ตัวอะไร โอเค เดี๋ยวรอบนี้ขอดูหน่อย ไม่น่าได้ปะ ถ้าได้มันต้องแบบเด้งขึ้นมาปิชิงขึ้นมาเป็นแบบรูปตาสัญลักษณ์ โอ้โห เหี้ยเกมแม่งเกลือจัดเลย โอ้ Holy shit ไอ้เปรต แล้วเขากดยังไงกดสี่โลแล้วได้ตัวละครมาเลย โอ้ ผมอุตส่าห์รี ไอ ดี แล้วได้ ไอ ดี นี้แต่ตัวน้องทัตสึมากิอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดน้องนะ อันนี้คือตีธรรมดาของน้องนะ สังเกตมีสองโหมดนะ โหมดทั่วไปกับโหมดพลังจิต ดูดิ อันนี้คือแบบว่า skill สำคัญเนาะ เป็นแบบว่าเป็น passive skill แล้วกันนะครับอ่ะตีธรรมดา เนี่ยคือตีธรรมดานะ ตีธรรมดาในโหมดทั่วไป แล้วก็อันนี้ skill Q อ่าเนี่ย skill Q นะครับ อันนี้ skill E อ่าหลุมดำนะ โอเค skill R อู้อีกฝ่ายมันจะติด status แบบว่าเหมือนล็อกเป้าอ่ะ เนี่ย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 ติด status แบบเหมือนเราล็อกเป้าอ่ะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเหมือนแบบไอตัวอะตอมิกหรือเปล่านะที่แบบติดเจาะเกราะอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะเดี๋ยวมาดู skill แบบว่าบังไคหน่อย เปิดพลังจิตดูดิ อันนี้คือเปิดโหมดพลังจิตคือแบบเวอร์จัดเลย อ่ะแล้วก็อันนี้ Q ครับต่อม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 โอ้โหอยากได้เหลือเกิน E ครับไปชิงต่อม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 โอ้โหคือทั้ง map เลยนะแบบอ๋อ skill R ครับ เปิดโหมดบังไคแล้วบึ้ม อุลลอยเลย ว้าว เอาเรื่องอ่ะนะครับ เอาเรื่องเลย แล้วก็ระดับหนึ่งดาวเนี่ย ยืดเวลานะครับ ต่อเนื่องของสถานะระเบิดพลังจิตออกไป ยี่สิบห้า วิ โอ้ดีนะ โอเค ยี่สิบห้า วินี่นานมากนะ แล้วก็นี้อ่า critical ของแถบตัวละครทุกตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะมอบโบนัสพลังโจมตีให้ตัวนี้ อู้ดีดี คือสังเกตว่านับทุกตัวนะ ถ้าทีมเราเล่นเป็นสาย critical เนี่ยนะครับ มอบพลังโจมตีให้ทัตสึมากิเนี่ย ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical เออสามดาวเนี่ยนะครับ เมื่อใช้ dash หลบแม่นยำนะครับ จะเพิ่มเครื่องหมายพลังจิต สิบสาม แต้ม อ่าแสดงว่าถ้าเรา dash หลบได้เป๊ะๆก็คืออีกฝ่ายตีมาเรา dash หลบได้ฟึบอ่าเรียบร้อยมันจะคล้ายๆกับโซนิกที่บวกเกจความเร็ว แต่ว่าทัตสึมากิเป็นบวกเกจตัวของพลังจิต สิบสาม แต้มนะครับประมาณนี้นะ สี่ดาวเนี่ยอ่า limit level effect อ่านใจนะ ก็เป็นสายพลังจิตเหมือนกับน้องอ่าฟูบุกินะ บวกพลังใจ พลังใจไม่แน่ใจว่ามันบวก status อะไรนะ แล้วก็ ห้า ดาวเนี่ย ทุกครั้งที่ใช้ R เนี่ยทอร์นาโดพลังจิตจะได้รับเอฟเฟกเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ทับซ้อนได้ สาม ชั้นอ่าเหมือนตัวของน้องเขาเลยนะครับ ตัวของน้องก็ทับซ้อนได้ ห้า ครั้งมั้ง แล้วก็ หก ดาวเนี่ย ทุกครั้งที่ใช้ R ระเบิดนะครับอ่าจำนวนอ่าหอกพลังจิตจะเพิ่มจาก สี่ เป็น แปด โอ้โห ไอตัวที่มันยิงปิ้ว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 อ่ะ แม่ง เอาเรื่องอ่ะ ถ้าอัพดาวตันอ่ะ แล้วก็ตัวของจุดเด่นของอ่าเฉพาะทางของ เอส เอส อาร์ นะ ก็เขาตัวละครของเขาเนี่ยจะบวก limit ของมองทะลุเหมือนน้องฟูบุกิเลย โอ้โห กลายเป็นว่าเปิดกาชาแม่งอย่างเกลือฮิปชิบหาย <laughs> เกลือแบบกูโคตรเกลือแล้วแบบ แล้วใครจะเติมวะราคา แม่งเอ้ย ราคามึงแพงเกินนะเพื่อน ราคาแบบอยากได้นะ แต่มันแบบแล้วแล้วไม่มีให้ซื้อตัวละครด้วยนะ ผมคิดว่ามันอาจจะมีแพ็กเกจให้ซื้อตัวละครแบบโอเค แพ็กเกจซื้อตัวละครอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วไม่น่ามีอ่ะ เอ่ออันนี้มีโอกาสได้ทัตสึมากิไหม ไม่มีนะ บูริโซนิก อ่าซิลเวอร์แฟงซอมบี้ อ่าฟูบุกิ ไม่มีไม่มีทัตสึมากิเลยนะครับ ไม่มีทัตสึมากิ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยากได้เนี่ยนะครับ ผมว่าเรียดีใหม่เล่นดีกว่าวะ เออ คือถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเหมือนที่ผมคิดไว้อะว่าตัวเกมของเขาอะมันเป็นเกมแบบยังไม่มีโหมด พี วี พี ไม่มีโหมดเล่นกับเพื่อนอะไรมากมายอะมันเหมือนเป็นเกมออฟไลน์เล่นคนเดียวด้วยซ้ำถ้าใครอยากได้ตัวของน้องอ่าทัตสึมากิอะ ผมมองว่าการรี ไอ ดี ได้สักหนึ่งตัวก็ไม่ได้แย่นะ เออ ก็ไม่ได้แย่ เพราะฉะนั้นคือเราอาจจะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากก็ได้ เพราะว่าปัจจุบันในคอมก็สามารถลบบัญชีแล้วก็รี ไอ ดี ใหม่ได้เรื่อยๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คือ ก็ได้อะไม่ได้ซีเรียสอะไร ถ้าใครแบบไม่ได้ซีเรียส ตอนนี้ผมมีสอง ไอ ดี ไอ ดี หนึ่งมีตัวของอ่าไอตัวไซตามะชุดนอนหนึ่งตัว แล้วก็เจนอสใช่ไหม ไอ ดี นี้ผมมีอ่าเมทัลไนท์ซ้ำนะครับสองตัวใช่ไหมมีเจนอสซ้ำสองตัว เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าผมจะสมัครอีก ไอ ดี หนึ่งมารี ไอ ดี เนี่ยแล้วก็เก็บ ไอ ดี นี้ไว้เนี่ยก็ก็ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้เนี่ยผมมองว่าการรี ไอ ดี ใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ยกเว้นต้องมานั่งเล่นเนื้อเรื่องใหม่ ห้า ชั่วโมงแม่งโคตรนานนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ